ค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์คือโอเค scenario แรกเนี่ยก้าวไกลพิธาเนี่ยตอนนี้เปอร์เซ็นต์เหลือน้อยแล้ว
ค่ะ
ถัดไปเขาบอกว่าจะเป็นคิวของ เพื่อไทยนะ
อืม
ทีนี้เพื่อไทยเนี่ยเขามีแคนดิเดต3คนก็คือคุณอุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐาแล้วก็คุณชัยเกษม
ค่ะ ใช่
ตอนนี้ชื่อที่เด่นออกมาก็คือคุณเศรษฐานะ
ค่ะ
สิ่งที่เรากำลังจะรอดูกันก็คือว่าตอนที่เพื่อไทยส่งคุณเศรษฐามาเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยจะมีก้าวไกล เป็นแพ็คร่วมไหม
ค่ะ
นะอันนี้คำถามแรกคำถามที่2คือถ้ามีก้าวไกลเนี่ยสวเขาจะว่ายังไง
อืม
นะ หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าสวเขาเซโน
ค่ะ
ผลโหวตยังได้เท่าๆเดิมอยู่ยังไม่ถึง376เนี่ย เพื่อไทยจะเอายังไงต่อเพื่อไทยเนี่ยจะส่งคุณเศรษฐาขออภัยอุ๊งอิ๊งหรือว่าจะเป็นคุณชัยเกษม และ มันก็ค่อนข้างชัดว่า ตอนนี้บอลมันก็จะไปอยู่ที่มือของเพื่อไทยแหละ
ค่ะ
ว่าเขาเนี่ย จะเลือกให้ก้าวไกลหรือไม่มีก้าวไกล
อ่า
หรือว่าจะยอมเสียสละขนาดที่ว่างั้นตัวเองถอยไปแพ็กกับก้าวไกลเลยว่าฉันยังไงว่าถอยไปเป็นฝ่ายค้านด้วยกัน
ค่ะ
ซึ่งพูดตามตรงเป็นไปได้ยาก
ก้าวย่างไหนของเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้แหลมคมมากแล้วก็ก้าวไปทางไหนเนี่ยก็เสี่ยง
ใช่
ทั้งหมดเลย
ล่าสุดคุณเศรษฐาก็เห็นผมเห็นใน Voice นะเห็นกราฟิกของ Voice TV นะก็เริ่มออกมาส่งสัญญาณแล้วบอกว่าก็ถ้าอยากจะจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จเนี่ย ก็ต้องไม่มีเรื่อง112นะทั้งที่คุณเศรษฐาก่อนอันนี้ก็คือเคยบอกมาแล้วว่าแก้112แต่ว่าก็เริ่มส่งสัญญาณและตอนนี้ทุกถนนทุกสายมันเริ่มไปสู่ที่ว่า มันต้องตั้งรัฐบาลกันให้สำเร็จ
ค่ะ
เพื่อให้ปากท้องเดินไปข้างหน้ากันได้อันนี้ชวนวิเคราะห์แล้วก็ชวนคุยให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นภาพนะว่าการเมืองตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะแต่ว่า อยากชวนทั้งสองคนคุยกันต่อว่า ถึงเวลาจริงๆนะตอนนี้มีอะไรอยากจะบอกไปที่ยังพรรคเพื่อไทยไหม ในฐานะคนที่ไปม็อบมาเมื่อวานนี้ว่า ถ้าเกิดตอนนี้เขาเป็นเจ้าภาพในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย อะไรเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องฟังคนที่เคลื่อนไหวอยู่คนที่ไปม็อบเมื่อวานนี้ครับ
อืมสิ่งที่ฝาก ความหวังไว้กับเพื่อไทยอะ
อยากให้เขาทำสิ่งที่เขาเชื่อ เราจะได้ เลือกความเชื่อของเราถูก ทำสิ่งที่เขาเชื่อ เราจะได้ เราจะได้ react ถูกใช่
คือ อันนี้คือเรื่องที่หมายความว่าที่ผ่านมารู้สึกว่า react กับเพื่อไทยไม่ถูกด้วยไหมหรือยังไง
บางทีครับ <chuckles> มันมีบางครั้งแต่ว่า เรารู้สึกว่าก้าวต่อไปของเขามันสำคัญจริงๆเหมือนที่คุณพลอยพูดมันจะไปทางไหนมันแหลมคมและมันเสี่ยงและ มันจะ define ตัวเขาในอีก ต่อไปมากๆเหมือนกันแล้วเราก็ เราก็อยากให้เขาเลือกในสิ่งที่เขาเชื่อมันก็เป็นทางเดียวที่ดีที่สุดแล้วครับ
เบนจาล่ะมีอะไรอยากบอกกับเพื่อไทยไหมครับ
ก็ เราคิดว่าสำหรับเพื่อไทยอ่ะตอนนี้โดนบีบทุกทาง เหมือนกัน พรรคเพื่อไทยก็เป็นพรรคที่ น่าจะโดนบีบจากหลายๆฝั่งอะเนาะ เราคิดว่าสิ่งที่อยากบอกก็คือเราไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าเพื่อไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล เราก็คาดหวังว่า จะสามารถทำหน้าที่ของตนเองได้ดีที่สุด แล้วก็เรื่องสิ่งที่ประชาชน คาดหวังกับ พรรคเพื่อไทยมากที่สุดตามกระแสเนาะก็คือเรื่องเศรษฐกิจ เราก็ยังคาดหวังว่าถ้า at least เนี่ยเรื่องเศรษฐกิจเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย ถ้ามัน ได้มาแก้ไขตรงนี้ได้บ้างเนี่ย มันอาจจะช่วยการปลดล็อกในขั้นต่อไปสำหรับประชาธิปไตยใหม่ของเรา คือเราก็ยังมีความคาดหวังเราก็ ยังเชื่อมั่นมากกว่า ไอ้พรรคฝั่งนั้นอยู่แล้ว
อืม
อืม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 
อืม มีอีกเรื่องหนึ่งที่พลอยอยากถามอะ
ค่ะ
ไม่เอาเท่าที่ตอบได้นะคะแต่ว่า พลอยกลับมาที่คณิตศาสตร์การเมืองเนาะซึ่งพลอยเกลียดมากๆพลอยแบบ ไม่ชอบมันมากๆแต่ว่า พอมันมีกติกาล็อกมาว่าต้องได้ตัวเลข374อะตอนนี้น่าจะเป็น374เพราะว่าคุณพิธาก็ออกไปแล้วก็มีสวเรนูออกไปใช่ไหมคะคราวนี้เนี่ยทำให้พอคนคิดคำนวณกันแล้วก็ตัวเลขโจทย์ที่เพื่อไทยต้องแก้มันก็ยังเป็นตัวเลขชุดเดิมที่ก้าวไกลต้องหาสว60กว่าคนเนี่ยซึ่งพอมาถามว่าเพื่อไทยจะหาได้หรือเปล่าสว60กว่าคนหลายคนก็คิดว่าต่อให้เปลี่ยนหัวแล้วเนี่ยแต่สวก็คงไม่โหวตให้หรอกแต่ถ้าโหวตให้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะแต่ว่าเราพูดถึง scenario ที่โหวตไม่ให้เนาะคราวนี้โจทย์ก็คือต้องได้60กว่าเสียงมา ซึ่งก้าวไกลเพื่อไทยถ้ายังอยู่ด้วยกันเนี่ย ตอนนี้ฉายไปที่ภูมิใจไทยซึ่งหลายคนโดยเฉพาะเป็นคนที่เป็นแฟนคลับของก้าวไกลเพื่อไทยเนี่ยมองว่าถ้าจับมือกับภูมิใจไทยมันก็กลืนเลือดอยู่ แล้วก็ก้าวไกลเนี่ยอาจจะต้องแม้จะโหวตให้เพื่อไทยก็ตามแต่ก้าวไกลเนี่ยด้วยความที่ ไม่รู้ว่าภูมิใจไทยจะยื่นเงื่อนไขอะไรมาหรือเปล่ามันก็เป็นไดเลม่าเดิมที่ว่าจะทิ้ง112หรือว่าจะไปเป็นฝ่ายค้านใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็อาจจะมี scenario ที่ว่า ก้าวไกลโหวตให้ฟอร์มรัฐบาลได้สำเร็จแต่ว่ากลับตัวมาเป็นฝ่ายค้านอย่างนี้เนี่ยค่ะ อันเนี้ยมันเป็น scenario ที่น่าจะเป็นวิธีการพูดที่เป็น main narrative ตอนนี้อะ รับได้ปะหรือว่า ก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคอยู่ดีสำหรับคนที่ผ่านช่วงโควิด -19 มาผ่านความหวังความฝันต่างๆมา เบนจาค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรดีอะพี่เหมือนแบบ บางทีเราอาจจะต้องเลือกระหว่าง มะเร็งตับกับมะเร็งปอดอย่างนี้เหรอ แบบว่า
มันเล็งเหมือนกันอยู่ดีฮะ
เราก็ไม่รู้ว่าเรา <chuckles> เออเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราบอกว่าเรารับไม่ได้แล้วเราทำอะไรได้ถูกไหมคือสุดท้ายที่สุดแล้วอ่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะ เราก็ต้องทำใจยอมรับกับมันแหละ แล้วก็ คิดหาทางต่อว่าในภายภาคหน้าจะแก้ไขมันยังไงคือโอกาสที่จะผิดหวังอะมันสูงมากแล้วก็ทำใจไว้พอสมควรอยู่แล้ว แล้วก็ไม่อยากตอบว่ารับได้เท่าไหร่เพราะว่ามันก็จะ <chuckles> แบบว่าเราก็ไม่ได้รับได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นสภาวะที่แบบว่า กูต้องรับได้ใช่ไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
อืม
ก็เลือกไม่ได้อยู่ในภาวะเลือกไม่ได้
ค่ะ
อืม
อยากพูดไหมคะคุณเอม
<chuckles>
กับแบบกับคณิตศาสตร์การเมืองที่แบบสุดท้ายแล้วอ่ะ มันต้องไปหามา60คะแนนเนี้ยมันเป็น60คะแนนที่มันแบบเป็นโจทย์ที่ มันไม่มีทางมันไม่มี choice ที่ดีเลยสำหรับคนที่ อยู่หรือว่าเรียกตัวเองว่าอยู่ฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยไม่มี choice ไหนสัก choice เลยที่เป็น choice ที่ดี
ผมเริ่มชาแล้วผมรู้สึกว่ามันตอนนี้มันแบบมันโดนทิ่มไปทั้งตัวหมดแล้ว มันจะเพิ่มอีกสักเล่มหนึ่งที่มันก็คงไม่เจ็บกว่านี้มากแล้วล่ะมั้งครับนะ มันทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้แล้วแหละก็ใช่เราทำอะไรได้มากกว่านั้นนะ
อืมอืมอืม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้ว่าอะไรทั้งสองคนนะแต่ว่าสมมติประเมินแบบเนี้ยยิ่งฟังเหมือนมันเหมือนว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าฝั่งที่เขา คิดจะจัดการ กับกระบวนการทั้งหมดเนี้ย
ค่ะ
เขาฟังดูโหก็ ฟังดูพูดง่ายๆม็อบก็ไม่ได้มาไม่น่าจะมาเยอะอะ
อือหือ
นึกออกปะเพราะว่ามันก็เริ่มมีความด้านชาจริงๆถูกไหมว่าแบบโอ้โหมันเกิดขึ้นกับเราจนชินจนชาแล้วอะไรอย่างนี้
อืม
อันนี้แลกเปลี่ยนคุยกันเฉยๆซึ่งไม่ได้ว่าเพราะว่าเราเข้าใจว่าทุกคนก็ ต้องมีอะไรต้องรับผิดชอบสารพัดอย่างแต่ว่านี่มันคือหนึ่งในสิ่งที่เขาคำนวณกันมาแล้วว่าเนี่ยถ้าทำแบบนี้ แย่สุดมันก็จะมีม็อบ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ถ้าไม่นับเรื่องอื่นๆนะเรื่องความหมดศรัทธาต่อกฎหมายต่อศาลต่อรัฐธรรมนูญอะไรก็ตามเนี่ยนะ
อืม
ต่ออดีตรัฐบาลเก่าอะไรก็ตามเขาบอกว่าปล่อยไปเด็กมันจะด่าก็ด่าไปฉันได้กลับมาเป็นรัฐบาลทำงานเดินหน้าต่อไปเนี่ย
ค่ะ อืม
มัน อันนี้เราแชร์ว่ามันมีผลไหมว่า เขาก็จะคิดแบบนี้ได้ครับว่า เนี่ย เพราะเราชินชากับมันมากนะครับ เบนจาก่อนได้ให้เบนจาก่อนเพราะว่ายูก็ไฟท์มานานเนาะถูกไหม4-5 ปีแล้วใช่ไหม
เราว่าเขาใช่เขามีวิธีคิดอย่างนั้นได้แล้วอีกอย่างคือเขาสามารถ เขาเรียนรู้เราเขาก็จะรับมือกับเราได้อาจจะ มีวิธีรับมือกับเราได้มากขึ้น หาวิธีแบบว่า ค่อยๆทำให้เราด้านชาแต่เอาจริงๆไหมคือมันอาจจะดูแบบ ดูคาดการณ์ยากแต่เราเชื่อว่าเมื่อถึงจุดที่มันไปต่อไม่ได้แล้วแบบว่า มันอัดแน่นมากๆแล้วอะเราเชื่อว่ายังไงอะคนก็ออกมาแล้วถึงจุดนั้นอะมันจะกลับมาชุลมุนวุ่นวายอีกครั้งไม่มากก็น้อยอะเขาต้องปลดล็อกอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
เราไม่รู้หรอกนะว่าเงื่อนไขตรงนั้นอะมันจะนำไปสู่อะไรแต่เราคิดว่าเมื่อถึงทางตันแล้วแบบ
อืมอืม
คนเขาไม่เห็นหนทางแล้ว จริงๆหนทางแบบทุกแบบแล้วเขาอาจจะออกมาคือเราคิดว่าตอนนี้คนมันยังพอมีหนทางบางทางที่มันจะพอไปได้พอที่จะแบบว่าเอ้ยกระแสกระแสกระแสไปได้ถึงไม่ถูกใจเท่าไหร่หรอกไม่เป็นไปตามอุดมคติด้วยแต่ว่ามันก็ยังพอไปต่อได้พอแบบ ให้ออกซิเจนให้มันเดินหน้าได้ มันก็เลยอาจจะแบบว่ายังไม่ถึงจุดที่คนต้องออกมาแต่เมื่อไหร่ที่มันถึงจุดที่มันไม่ไหวแล้ว มัน ในสภามันตันแล้ว เราคิดว่ายังไงอ่ะ คนก็จะออกมาแล้วถ้าคนออกมาเยอะอ่ะมันก็มีโอกาสที่แบบเราจะกดดันอะไรสักอย่างได้ เป้านั้นแต่เราก็
อืมอืม
ไม่สามารถบอกได้ว่ามันคือ อีเวนต์อะไรแต่เราคิดว่ามันน่าจะมี
อืมอืม เฮ้ยเบนจาพี่ขอถามแบบเพอเจอร์หน่อยนะ
ค่ะ
สมมติเนี่ย ทำนายเป็นพ่อหมอเลยนะแม่หมอแล้วกันโทษที ทำนายเป็นแม่หมอเลย
อืม
ว่าอีกสัก2 ปีข้างหน้าเนี้ยจะมีอยู่เห็น ภาพนั้นไหมว่าจะมีคนมาชุมนุมแบบเป็นแสนอะไม่ต้องถึงล้านหรอกหลักเป็นแสนเลยอะ
เราคิดว่าเป็นไปได้นะคือ อ่ะสมมุติเซว่า8พรรคเนี่ยมาเป็นฝ่ายค้านแล้วก็เกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อยใช่ไหมคะ คือยังไงสภามันก็จะไปต่อไม่ได้ แล้วไม่ต้องพูดถึงการบริหารที่เขาจะบริหารเลยอ่ะ มันจะไม่มีทางดีไปมากกว่านี้แล้วมันจะแย่ลง มันจะถึงทางตัน ยังไงเชียเชื่อเราเชื่อนะว่า
อืม
เนี่ยนั่งกันอยู่เนี่ย1 2 3 4อ่ะเมื่อถึงจุดสุดท้ายแล้วแบบ ที่มันสิ้นหวังสุดๆแล้วอะแล้วว่าใน4คนเนี่ย ก็ต้องออกไปทำอะไรสักอย่างแหละ
อืมอืม
อืม
คือเราคงไม่สามารถนั่งอยู่เฉยๆแล้วรอดูมันชิบหายต่อหน้าได้อยู่แล้วอะ
แสดง อืมอืมแสดงว่าประเด็นคือความตอนเนี้ย อารมณ์ความไม่พอใจของคนเนี่ยมันเยอะแหละแต่ว่าโดย
ค่ะ
timing มันยังมันเป็นช่วงเฝ้ารออยู่ว่า
อ่า ดูต่อ
เฉลยจะเป็นยังไงตอนนี้ยังไม่รู้ตอนจบ
<chuckles>
ใช่ใช่
นะขอรู้ตอน
ค่ะ
ใช่ใช่
จบก่อนถูกไหม
ใช่เหมือนเป็นซีรีส์
แต่ว่า อ่าแต่ถ้าจะชวนวิเคราะห์แบบนี้ก็คือว่าต่อให้รู้ตอนจบของซีรีส์ episode แรกเนี่ยคนอาจจะยังมาไม่เยอะเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ได้เป็นจังหวะที่ความรู้สึกมันไม่พอใจรุนแรงแต่ว่าก็จะไม่แปลกใจถ้าในช่วง2 ปีข้างหน้านี้ จะมีบางเหตุการณ์หรือว่าบางตอนจบของบาง episode ที่แบบ โหแม่งทนไม่ไหวแล้วจริงๆ กูต้องไปแล้วแหละเป็นหมื่นเป็นแสนคนเบนจาเห็นภาพนั้นอยู่
ใช่เพราะว่ายังไงเสียเขาก็ไม่มีทางทำให้ประเทศพัฒนาได้ดีไปมากกว่านี้ได้แล้ว
สำนักข่าว Today เพิ่มช่องทางรับชมรายการ Original Content คุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องใหม่ได้ที่ YouTube Today for Tomorrow ช่องรวมรายการ Original Content ที่จัดทำโดยสำนักข่าว Today
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.